แ8กลุ่มที่ควรกินขิงเพื่อสุขภาพสมุนไพรชั้นเยี่ยมหลายคนมีคำถามถามพี่ปาพี่ป้าจะกินอะไรดีเนี่ยเพื่อสุขภาพของเราดีและได้ยินว่าขิงดีมากขิงควรทานในไกรบ้างคำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้วแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง y ยูทูบเฮลที i f i ชเพจ e e a ที y f i s h by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง youtube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอ เพื่อที่จะเป็นก่อนกำลังใจและจะได้รับสิ่งดีๆจากพี่ปลาโดยตลอดเรามาฟังกันเลยเรื่องขิงขิงขิงสมุนไพรชั้นเยี่ยมควรทานใน8กลุ่มอะไรบ้างขิงเป็นพืชสมุนไพรที่ประกอบไปได้วยสารอาหารและก็ประโยชน์ต่างๆมากมายหลายด้านเพราะอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มีความสําคัญต่อร่างกายของเราเช่นวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C เบต้าแคโรทีนธาตุเหล็กธาตุแคลเซียมธาตุฟอสฟัส ถมยังมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและเส้นใยจํานวนมากเรามาดูกันเลยว่าสมุนไพรอย่างขิงนั้นมีประโยชน์อะไรบ้างและใครควรที่จะรับประทานขิงหนึ่งคุณแม่ตั้งครรภ์อ้าทําไมคุณแม่ตั้งครรภ์ต้องรับประทานขิงมันมีประโยชน์การดื่มน้ําขิงอุ่นๆหรือนําขิงมาเป็นส่วนประกอบในอาหารจะช่วยคุณแม่ได้ตลอดระยะเวลาตั้งครรภ์โดยเฉพาะแม่ท้องอ่อนที่เริ่มมีอาการแพ้ท้องคลื่นไส้วิงเวียนศีรษะ ซึ่งน้ำมันหอมระเหยในขิงจะช่วยลดอาการเหล่านี้ได้และยังช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟอ้อโอ้โหพี่ปราบอกเลยขิงยังมีธาตุเหล็กช่วยในการบำรุงเลือดและแก้อาการอ่อนเพลียได้อย่างดี 2. กลุ่มคนที่รักสุขภาพพี่ปลาบอกเลยว่าขิงนี่เป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยมเพราะนั้นกลุ่มคนที่รักสุขภาพอย่าพลาดการรับประทานขิง,งค่ะ หนึ่งในสรรพคุณหลักๆของขิง,ง,งคือช่วยเพิ่มภูมิต้านทานใน,นร่างกายได้รวมถึงป้องกันไข้หวัดดังนั้นคนรักสุขภาพจึงมักเลือกดื่มทุกเช้าหรือก่อนนอนเป็นประจำทุกวัน3คุณแม่ให้น้ำนมพี่ปราบอกเลยว่าตำตำราแผนจีนก็ระบุว่าขิง,งมีฤทธิ์ร้อนช่วยในการเผาผลาญขับลมช่วยขับเลือดขาวปา่าและช่วยกระตุ้นน้ำนม โดยเฉพาะน้ำขิงร้อนๆที่มีฤทธิ์ร้อนจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดเข้าไปเลี้ยงเยื่อว,วัตต่างๆในร่างกายและเลือดที่ไหลเวียนมากขึ้นจะก,กระตุ้นการทํางานของเยื่อว,วัตต่างๆในร่างกายรวมถึงผลิตต่อมน้ํานมทําให้น้ํานมมากขึ้นตามลําดับพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าหลายคนที่พี่ปลาเคยเจอแล้วก็เป็นคนไข้ที่เคยดูแลในหญิงที่ตั้งครรภ์หรือหญิงที่ให้นมบุตรเคยเห็นจะ่ป็นกาคนที่หลังโคตรที่ระวังที่ว่าให้นมลูกอยู่นี่ะ เขาจะให้รับประทานอะไรไก่ผัดขิงหมูผัดขิงเพื่ออะไรครับเพื่อเรียกน้ำนมเพื่อที่จะทำให้น้ำนมมันมีมากขึ้นและที่สำคัญสำคัญและสำคัญมากๆก็จะทําให้เด็กนี่ได้รับน้นํานมที่ดีเพราะว่าทาให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นวันนี้ถ้าใครมีคนที่รู้จักเป็นมีกหลังกรอดแนะนํากันรับประทานน้ําขิงหรือดื่มน้ําขิงแต่ที่สําคัญ อย่าใส่น้ำตาลมากเกินไปเพราะความหวานจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ 4. ผู้สูงวัยแน่นอนเลยค่ะผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัยจะเป็นวัยที่ต้องดูแลสุขภาพมากๆไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายมักประสบปัญหาเกี่ยวกับความไม่สมดุลของธาตุต่างๆในร่างกายทั้งระบบย่อยอาหารกรารเผาผลาญที่ลดลงส่งผลให้ผู้สูงอายุอ่อนเพลียง่ายนอนไม่หลับระบบย่อยอาหารไม่ดีมีภาวะท้องอืดท้องเฟือและท้องผูกตามมาขิง ที่เมลรสเผ็ดร้อยช่วยเติมธาตุไฟที่อ่อนให้สมดุลช่วยเพิ่มกวามอบอุ่นให้คนที่หนาวง่ายขิงแก่แก้ปัญหาท้องผูกจุกเสียดแน่นกลุ่มที่5คือหนุ่มสาววัยทำงานหรือหนุ่มสาวออฟฟิศค่ะเอานุ่มสาววัยทำงานมีผลอย่างไรเราจะเห็นการทำงานในยุคปัจจุบันเร่งรีบรถก็ติดแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลสุขภาพตัวเองเพราะฉะนั้นขิง สมุนไพรธรรมชาติที่มีประโยชน์และเหมาะสำหรับการดูแลสุขภาพในกลุ่มคนทำงานหรือหนุ่มสาวออฟฟิศเพราะนึกจะไม่มีเวลาและเหนื่อยมากๆในการที่จะมาดูแลตัวเองอย่าลืมค่ะการที่เราดื่มน้ำขิงที่ไม่หวานมากไม่มีปัญหาน้ำตาลในเลือดสูงมันสุดยอดม,ม,ามากๆและสุดยอดยังไงมาฟังกันเลยคนวัยทำงานส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับสุขภาพมากนะัก การใช้ชีวิตอยู่กับความเร่งรีบตลอดเวลาทํางานหนักพักผ่อนน้อยกินอาหารที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ้วนเป็นปัจจัยทีย่ทำให้เกิดโรคภัยต่างๆได้ง่ายขิงเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณและประโยชน์มากมายมีรทิเผ็ดร้อนจึงสามารถนํามาปรุงอาหารและเป็นเครื่องดืง่มสาหรับผู้ที่รักสุขภาพได้ดีด้วยทั้งยังสามารถเป็นยารักษาโรคได้สารพัดขิงให้ประโยชน์แก่ร่างกายและสมอง ทั้งยังช่วยบรรเทาอาการเวียนศรีรษะบรรเทาอาการเจ็บปวดช่วยบรรเทาอาการเกี่ยวกับร,ระบบย่อยอาหารช่วยป้องกันอาการหวัดบรรเทาอาการไมเกรนเล้วเสร็จแล้วท่านใครทานขิงจะรู้สึกว่าหูลวดลมมันหมุนเวียนดีมากเลยพี่ปลาทาให้เรารู้สึกเลยว่ากระชุม่มก็ช่วยแข็งแรงจริงค่ะ 6. ผู้หญิงที่ปวดประจําเดือนใครที่มีรอบเดือนจะรู้ถึง ความทรมานถ้าเวลาที่เรามีการปวดประจําเดือนขิงเป็นสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนจึงช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกยิ่งขึ้นและการดื่มน้ําขิงอุ่นๆก็จะช่วยบรรเทาอาการหดเกร็งของกล้ามเนื้อช่วยบรรเทาอาการปวดประจําเดือนของสาวๆได้เป็นอย่างดีซึ่งจากการศึกษาทดลองพบว่าผู้หญิงที่เคยดื่มน้ําขิงผงเนี่ยปริมาณหนึ่งกรัมต่อวันในช่วงสามวันแรกของการมีประจําเดือน สรรพคุณข,ข,ของขิงก็บอกมีประโยชน์มากๆเลยช่วยลดอาการที่เรียกว่าปวดประจำเดือนได้เป็นอย่างดีดังนั้นถ้าใครเจอคนรู้จักที่มีปัญหาในเรื่องของการปวดประจำเดือนมันทรมานมากเลยคงจะรู้กันผู้หญิงที่มีประจำเดือนนี่แล้วมันปวดมันทุกข์บางคนเป็นมากจนถึงเรียกว่าต้องลาพักผ่อนขอลาป่วยในวันนั้นเลยเพราะฉะนั้นน้ำขิงน้ำขิงในน้ำขิงสมุนไพรชั้นเยี่ยมจะช่วยคนได้เจ็ด สำหรับคนที่ต้องการควบกลุ่มน้ำหนักขิงช่วยทำให้อุณหภูมิในร่างกายเหมาะสมอุณหภูมิในร่างกายของเราจะอยู่ที่ประมาณ37องศาเซนเซียสแต่หากอุณหภูมิในร่างกายเราลดต่ำลงกว่า37จะทำให้ระบบการย่อยหรือการเผาผลาญของเราเนี่ยไม่สมบูรณ์ทำงานได้ไม่เต็มที่การดื่มน้ำขิงพี่ปราบอกเลยว่าจะเข้าไปช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกายให้กลับเข้าที่เข้าทางทำให้ระบบเผาผลาญดีขึ้น ช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกินออกไปได้มากขึ้นขิงจะช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกินที่หลายคนชอบมากเพราะว่าผู้หญิงจะลดน้ําหนักอยากมีบุญดีอยากอุ่นสวยและที่หลายคนก็ไม่อยากไปทานยาที่มันเป็นอันตรายขิงเป็นสมุนไพรที่ดีที่ทําให้เลือดลมของเราไหลเวียนได้ดีและแน่นอนถ้าอยากจะลดน้าหนักนอกจากควบคุมอาหารดูแลสุขภาพแล้วการดื่มน,น้ําขิงจะช่วยได้มากๆเลยข้อแปดอย่างที่บอกเลยว่าขิงมีประโยชน์ สำหรับนักท่องเที่ยวหรือนักเดินทางปัญหาหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมักพบเจอกันเป็นประจำคืออาการเมารถในระหว่างเดินทางวันนี้พี่พรามีเทคนิคดีๆที่ช่วยป้องกันและบรรเทาอาการเมารถในขณะเดินทางได้เวลาเราท่องเที่ยวโอ้ถ้ามาเมารถมันคงไม่สนุกเราแก้ด้วยไงเหรอคะเราก็ดื่มน้ําขิงเพราะขิงเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณบรรเทาอาการเมารถเมาเรือได้โอ้มันเยี่ยมมากเลย และที่สําคัญยังช่วยขับลมแก้ท้องอืดแก้อาการคลื่นไส้เจียนการดืม่มน้ำขียงระหว่างหรือก่อนเดินทางจึงสามารถช่วยปรับธาตและลดอาการเมารถได้เป็นอย่างดีมันดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องดื่มขิงที่จะช่วยในอาการต่างๆเ่านี้ได้เป็นอย่างดีถึงตอนนี้แล้วพี่ปรายอยากจะบอกเลยขิงเป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยมเลิในช่องหลังๆที่มีราคาแพงอย่าลืมปลูกเองก็ได้ขิงปลูกไม่ยากเลย และที่สําคัญดูแลสุขภาพของตัวเองแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันแล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดตามกดกระดิง่งช่อง YouTube Healthy Fish p เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพจ e a l t h y Fish by พี่ปราช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เป็นก่อนกำลังใจพี่ปลาแล้วก็สิ่งดีๆพี่ปลาที่จะลงให้ทุกวัน แล้วเรามาลุยดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปราเชื่อพี่ปรานะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fit เชื่อพี่ปรานะคะ